เด็กตัวเล็กกับกองนี่ตีอีกนะคะนี่ก็เป็นการสืบสานประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของชาวอีสานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ อีกสักครู่นะคะ อีก ห้า นาทีท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่เทศบาล ค่ะ สำหรับ ค่ะ ท่านที่นำจักรยานมานะคะ ในช่วงพิธีเปิดขอให้ท่านประจำอยู่กับจักรยานของท่านเลยนะคะ เพราะหลังจากที่ท่านผู้ว่า กล่าวเปิดงานแล้วนะคะ ท่านจักรยานทุกคันจะออกจากบริเวณนี้ก่อนที่ท่านผู้ว่าจะลั่นฆ้องนะคะ ถ้าท่านผู้ว่าลั่นฆ้องก็จะหมายถึงว่าน้ำทุกตัวนะคะจะพวยพุ่งออกมาค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านประธานในพิธีค่ะ ได้ประจำท่านเพื่อรับฟัง
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายอาทิตย์ คูณผล ปลัดเทศบาลได้กรุณาได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถนนดอกไม้และสายน้ำครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในงานประเพณีสงกรานต์เทศกาลอาหารไทยปีนี้ในวันนี้ได้จัดหาดอกไม้มาประดับเพื่อให้เกิดความสวยงามรวมจำนวนประมาณ สองหมื่น ต้น เทศบาลนครอุบลราชธานีได้ตระหนักถึงการทะเลาะวิวาทซึ่งมีเป็นประจำทุกปี จึงได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตลอด งานเป็นประจำ
ท่านนายกผู้มีเกียรติและก็ชมรมจักรยาน ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยว สาขาอุบลราชธานี ท่านศูนย์ราชการ ผมมีความรู้สึก ดีใจและและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในร่วมประการหากพวกเรามีความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแบบที่ท่านปฏิบัติมา งานสงกรานต์ประเพณีและเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้พัฒนารูปแบบการจัดงาน ทำให้ถนนดอกไม้และสายน้ำติดหนึ่งในอันดับของประเทศไทย จากรายงานของท่านปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ได้
ในปีนี้นะคะพิธีรดน้ำขอพรท่านประธานผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะคะได้รับเกียรติจากในส่วนของชมรมผู้สูงอายุถึง สามสิบเจ็ด ชมรมค่ะ เป็นอีกหนึ่งท่านแต่ละท่านนะคะล้วนแล้วมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะเป็น ร่มโพร่มไทรของลูกของหลานค่ะนะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะผู้สูงอายุนะคะจะมาจากทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชมรมนะคะซึ่งเป็นผู้สูงอายุนะคะจำนวน สามสิบท่านนะคะ